ครับผมชูเกียรติบัวเกตครับอยู่จังหวัดระนองครับทำธุรกิจส่วนตัวครับ ผมเป็นโรคเกาต์ครับเป็นมาประมาณ12ปีแล้ว สมัยก่อนเมื่อเป็นก็คือจะบวมปวดบวมตามข้อครับแล้วก็จะเดินไปไหนไม่ได้ประมาณอยู่สักประมาณ 2-3 อาทิตย์ต่อครั้ง อายุอย่างผมอายุ38ปีครับผมเป็นมา10กว่าปีแล้วก็หมอเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ส่วนมากคนที่เป็นเกาต์ก็จะอายุประมาณ 40-50 ครับแต่ผมเป็นตั้งแต่เด็กเลย ก็ เลยกินยามาค่อนข้างเยอะแล้วครับยาที่หมอให้มียาแก้ปวดแก้อักเสบแล้วก็ลดกรดยูริคครับประมาณ3 เม็ดต่อมื้อครับกินเช้ากับเย็นเช้า3 เม็ดเย็น3 เม็ดปวดบวมครับ ปวดบวมตามข้อจะเดินไม่ได้ครับสมัยก่อนก็ปีละประมาณ 2-3 ครั้งครับหลังๆมาเนี่ยที่ผ่านมาก็คือ เดือนละครั้งบางทีเดือนละ2 ครั้งครับ ยูริกของผมเนี่ยอยู่ค่าของมันอยู่ประมาณ 10.5 10.9 เคยสูงสุด 11.4 ครับไม่ควรจะเกิน5 ถึง 7นะครับไม่ควรจะต่ำกว่า 5 และไม่เกิน 7 ก็ ผมก็มีโอกาสได้ไปตรวจร่างกายครับ แล้วก็หมอก็ได้ตรวจค่าตับกับค่าไตซึ่ง มีปัญหาเริ่มจะมีปัญหาผิดปกติเริ่มผิดปกติแล้วครับ ก็คือเรากินยามามากเป็นเวลาระยะเวลา10 ปีนี่คือผลข้างเคียงของการกินยาเกาต์ครับก็มีคนมาแนะนำทั้งสมุนไพรทั้งอาหารเสริมเยอะแยะไปหมดครับก็กินแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นวันหนึ่งเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วครับ มีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นทำงานร่วมกัน เป็นรับราชการครับก็มาแนะนำบริษัท ผลิตภัณฑ์ของอาเจล ก็ให้ผมทานผมก็ สนใจที่ลองซื้อมาทานดูครับทานอยู่3ตัวครับ มีตัวกรีนตัวอูมิแล้วก็เอ็กโซครับผมทานไป19 วัน ยูริกผมเหลือประมาณ 8.4 ครับ ผมประทับใจมากครับดีขึ้นครับก็อาการปวดเมื่อยตามข้อก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับประมาณเกือบ4 เดือนแล้วครับก็ผมแทบจะไม่เป็นเลยคือแทบจะไม่ปวดบวมเลยครับเรื่องยาที่หมอจ่ายมาที่กินเป็นประจำตอนนั้นที่กิน เช้า3 เม็ดเย็น3 เม็ดนะครับ ก็แทบจะไม่ได้กินเลยครับ
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก